เคยสงสัยกันไหมครับว่าคำว่าปัญญาที่เราได้ยินบ่อยๆ ในพระคัมภีร์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสุภาษิตบทที่ แปด กันครับ โดยเราจะมองผ่านการวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆ จากรายการเล่าพระคำซึ่งตีความว่าปัญญาไม่ใช่แค่หลักการหรือแนวคิดนะครับ แต่เป็นเหมือนเสียงที่มีชีวิตของพระเจ้าเลย เป็นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ความห่วงใยที่มีต่อมนุษย์เรา เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเสียงนั้นด้วยกันเลย บทนี้เปิดมาได้ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ คือเริ่มต้นด้วยคำถามที่ทำให้เราต้องฉุกคิดเลย ปัญญาไม่ได้ส่งเสียงเรียกอยู่หรือ มันเหมือนกับว่าปัญญาเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวอักษรที่อยู่บนกระดาษเฉยๆนะครับ แต่มันถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมาเลยเหมือนมีคนคนหนึ่งกำลังตะโกนเรียกเราอยู่ท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวายของเรานั่นแหละครับ คือไม่ใช่หลักการแห้งๆ แต่เป็นเสียงที่กำลังพยายามสื่อสารกับเราแบบตรงๆเลย เอาละครับ และนี่ก็คือ ห้า ประเด็นหลักที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ โดยอิงตามโครงสร้างจากรายการเล่าพระคำเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าปัญญาคืออะไร เสียงเรียกนั้นดังมาจากไหน คุณค่าที่แท้จริงคืออะไร ปัญญาเป็นพยานการทรงสร้างยังไง และสุดท้ายคือทางเลือกแห่งชีวิต เราจะค่อยๆ เจาะลึกไปทีละประเด็นกันครับ ตั้งแต่ เสียงนี้คือใครกันแน่ เขาเสนออะไรให้เรา และที่สำคัญเลยนะครับทำไมข้อความของปัญญาถึงกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เป็นทางแยกระหว่างชีวิตกับความตายได้เลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดเลย ปัญญาคืออะไร ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าความหมายของปัญญาในบริบทของพระคัมภีร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจกันในทุกวันนี้เลยนะครับ ตรงนี้แหละครับที่การวิเคราะห์ของเล่าพระคำน่าสนใจมาก เขาชี้ให้เห็นเลยว่า ปัญญาแบบฮีบรูเนี่ยไม่ใช่เรื่องของ ไอ คิว สูงๆ ไม่ใช่ความฉลาดแกมโกง หรือการมีความรู้เยอะๆเลย แต่ปัญญาในที่นี้คือ ความสามารถในการเข้าใจโครงสร้างของโลก ที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้ต่างหาก และไม่ใช่แค่เข้าใจนะครับ แต่คือการใช้ชีวิตให้มันสอดคล้อง ให้มันกลมกลืนไปกับโครงสร้างนั้น หรือพูดง่ายก็คือการปรับชีวิตของเราให้เข้ากับวิถีทางของพระเจ้านั่นเองครับ เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าปัญญาคืออะไร หัวข้อถัดไปเรามาดูกันว่า แล้วเสียงเรียกนี้มันดังมาจากที่ไหน ซึ่งตำแหน่งที่ปัญญาเลือกจะยืนส่งเสียงเนี่ย มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องพระลักษณะของพระเจ้า ดูสิครับ ปัญญาไม่ได้ไปแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเลย ตามที่เล่าพระคำชี้ให้เห็นเนี่ย เธอไปยืนอยู่ตรงจุดที่คนพลุกพล่านที่สุด บนที่สูงของเมือง ตรงทางแยกข้างประตูเมือง คือจุดที่ทุกคนต้องผ่านไปผ่านมา นี่มันบอกเราชัดเจนเลยว่า เสียงเรียกนี้มีไว้สำหรับทุกคนจริง ๆ ครับ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นคนรวย คนจน คนมีการศึกษา หรือใครทั้งนั้น ประเด็นสำคัญที่เล่าพระคำเน้นย้ำมากๆเลยก็คือ พระเจ้าได้ไม่ทรงซ่อนปัญญาเอาไว้เลยครับ แต่เป็นมนุษย์เราเองนี่แหละที่มักจะเมินเฉยต่อเสียงเรียกนั้น มันสะท้อนให้เห็นภาพของพระเจ้าผู้เป็นศูนย์กลาง ที่ทรงเปี่ยมด้วยความรัก และปรารถนาจะสื่อสารกับมนุษย์ทุกคนอย่างเปิดเผย ไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับสำหรับใครคนใดคนหนึ่งเลย โอเค ในเมื่อเสียงนี้เรียกทุกคนอย่างเปิดเผยขนาดนี้คำถามต่อไปก็คือ แล้วสิ่งที่ปัญญาเสนอให้เนี่ย มันมีค่าขนาดไหนกันเชียว มันจะล้ำค่ากว่าทองคำอย่างที่เขาว่ากันจริงเหรอ ในพระคัมภีร์มีการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ข้างหนึ่งคือทองคำเพชรนิลจินดา คือของมีค่าทางวัตถุทั้งหลาย ซึ่งมันก็ดีนะครับ แต่มันเป็นความมั่งคั่งแค่ชั่วคราว ส่วนอีกข้างหนึ่งคือสิ่งที่ปัญญาให้ นั่นคือวิถีชีวิตที่ถาวร ความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริง ความชอบธรรมที่ยั่งยืน เห็นได้ชัดเลยว่า น้ำหนักมันเทียบกันไม่ได้เลยครับ และผลของปัญญาเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องส่วนตัวนะครับ แต่เล่าพระคำชี้ให้เห็นว่ามันส่งผลไปถึงระดับสังคมและประเทศชาติเลย ผู้นำที่ปกครองด้วยปัญญาจะนำมาซึ่งความยุติธรรม ความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืน คือมันเป็นรากฐานของสังคมที่มั่นคงเลยทีเดียวครับ เอาละครับ หัวข้อต่อไปนี้บอกได้เลยว่าเป็นเหมือนหัวใจของสุภาษิตบทที่ แปด เลยก็ว่าได้ เพราะนี่คือตอนที่ปัญญาจะเปิดเผยตัวตน และที่มาที่ไปในระดับที่ยิ่งใหญ่ ระดับจักรวาลเลยครับ ตรงนี้คือแบบน่าทึ่งมากๆครับ ปัญญาเล่าว่า เธออยู่กับพระเจ้ามาตั้งแต่ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกสร้างขึ้นซะอีก ก่อนที่จะมีโลก ก่อนที่จะมีมหาสมุทร ก่อนที่ฟ้าสวรรค์จะถูกสถาปนาขึ้นมา เธอไม่ได้แค่มาทีหลังนะครับ แต่เธออยู่ตรงนั้นเคียงข้างพระเจ้า เหมือนเป็นนายช่าง เป็นพยานรู้เห็นและร่วมยินดีในการสร้างจักรวาลนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย ภาษาที่ใช้ตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับ เปี่ยมด้วยความปีติยินดีวันแล้ววันเล่า ชื่นชมยินดีอยู่ต่อหน้าพระองค์เสมอ มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะครับ แต่เป็นคุณลักษณะดั้งเดิมของพระเจ้าเอง เป็นเหมือนเสียงของพระองค์ที่ถูกถักทอเข้าไปในทุกอณูของจักรวาลนี้ตั้งแต่แรกเริ่มเลย และแล้วจากเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาล ในหัวข้อสุดท้ายนี้ สุภาษิตบทที่ แปด ก็ดึงเรากลับมาสู่เรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดครับ นั่นคือการตัดสินใจส่วนตัวที่เราทุกคนต้องเลือก ทางเลือกแรกชัดเจนมากครับ คือการค้นพบปัญญา ซึ่งก็คือการค้นพบชีวิตตามที่เล่าพระคำได้อธิบายไว้เลยครับว่า การฟังเสียงของปัญญา และการเลือกเดินในทางของพระองค์ จะนำเราไปสู่ชีวิตแท้ และได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าผู้เป็นต้นกำเนิดของชีวิตนั่นเอง แต่อีกทางเลือกหนึ่งก็ถูกนำเสนออย่างตรงไปตรงมาแบบสุดๆเหมือนกัน นั่นคือการเกลียดชังปัญญา ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่ามันเท่ากับการรักความตาย โหคำนี้แรงมากนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การไม่เห็นด้วยแล้ว แต่มันเหมือนกับการทำร้ายตัวเอง การเลือกเดินไปในเส้นทางที่จุดจบคือความพินาศ จะเห็นว่ามันไม่มีทางสายกลางเลยนะครับ ซึ่งเล่าพระคำอธิบายเรื่องนี้ไว้ดีมากครับว่านี่ไม่ใช่คำสาปแช่งจากพระเจ้านะ แต่มันเป็นเหมือนกฎฝ่ายวิญญาณครับ คือการปฏิเสธปัญญา มันก็เท่ากับการปฏิเสธโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลที่พระเจ้าออกแบบไว้ เมื่อเราเลือกที่จะต่อต้านกฎนั้นน่ะ ผลลัพธ์มันก็คือความพินาศโดยธรรมชาตินั่นเอง เป็นทางเลือกแค่สองทางจริงๆครับ ครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการวิเคราะห์สุภาษิตบทที่ แปด จากรายการเล่าพระคำนะครับทำให้เราเห็นเลยว่าปัญญาไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ แต่คือเสียงของพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรัก ที่กำลังร้องเรียกมนุษย์เราอยู่ตลอดเวลา เป็นเสียงที่รอคอยการตอบสนองจากเราทุกคน และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ เราได้ยินเสียงนั้นในชีวิตของเราอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง แล้วเราจะตอบเสียงเรียกนั้นว่าอย่างไร